สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก ถึงตอนที่ สามร้อยแปดสิบ นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย หลี่ซวนถงนี่เจ้ากำลังชอบนางอยู่เหรอ อย่ามายุ่งกับข้าจะดีกว่า <laughs> หลี่ซวนถงดูจากที่พวกเขาอีออกันแล้วข้าคิดว่าเจ้าไม่มีโอกาสหรอกนะ หืม นี่เจ้าจ้องจะกินเลือดกินเนื้อกันเลยเหรอเนี่ยข้าทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ หรือมันไปซะเถอะอย่าได้ใส่ใจไปเลยข้าก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ข้าไม่มีอารมณ์กับมุกไร้สาระของเจ้าหรอกนะข้าไปละ เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งไปข้ามีอะไรจะคุยกับเจ้านะ แล้วจะคุยอะไรล่ะ จากปีที่ผ่านมาจำนวนของนักเรียนของสถาบันนภาเหนือที่ตายไปด้วยน้ำมือของโมหานสีจากการออกไปฝึกยังโลกภายนอกภายในสองปีนี้ได้ขยับไปถึงเลขสามหลักแล้ว ใช่แล้วละข้าเห็นว่าราชวงศ์มังกรปีศาจเริ่มออกมาอาละวาดมากขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ข้าคิดว่าให้เป็นหน้าที่ของคณบดีและผู้อาวุโสจัดการกับเรื่องปวดหัวพวกนั้น นักรบควรจะเจอกับนักรบกันเอง เจ้าสุนัขเฒ่าของราชวงศ์มังกรปีศาจน่าจะเริ่มจากพวกระดับสูงของสถาบันพวกเราก่อน ยังไงก็ตามสำหรับไอ้เจ้าที่ชื่อว่าโม่หลงซีเขาต้องมาเจอกับพวกเราไม่เช่นนั้นผู้คนจะพูดกันว่านักเรียนของสถาบันนภาเหนือนั้นไร้ค่า เพราะฉะนั้นพวกเรามาร่วมมือกันจะดีกว่า เจ้าโม่หลงซีนั่นควรที่จะถูกสังหารทิ้งได้แล้วละ เจ้าเฉินเจ้าหมายความว่ายังไง หลังจากที่เราได้รับแสงแห่งจิตวิญญาณมาเสริมพลัง มาสร้างทีมเพื่อล่าเขากันเถอะ เจ้าว่ายังไง หืม ก็ดีนะสิ ถ้าอย่างนั้นตกลงตามนี้นะ อืม มู่เฉิน เจ้าเป็นอะไรไหม ข้าไม่เป็นอะไร พลังงานได้สงบลงแล้วหลังจากที่ข้าอาเจียนเลือดออกมา ข้าก็แค่ต้องการพักสักหน่อย อาการน่าจะดีขึ้น พวกนี้คือยาฟื้นฟูเอาไปสิ พวกมันจะช่วยให้เจ้าฟื้นฟูได้เร็วขึ้น นี่ข้าต้องกินหมดนี่เลยเหรอ ก็แค่กินมันนะ เร็วๆเข้าสิ ข้าเกือบตายเพราะว่ายาพวกนี้เลยนะ เจ้าพึ่งพาโชคของตัวเองมากเกินไปแล้วนะ สายฟ้าทมิฬศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งที่สามารถทำให้สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งตายได้เลยนะ เจ้ายังกล้าเอามันไปประทุในร่างกายอีก เจ้าไม่สนใจชีวิตของเจ้าเลยหรือไง เจ้านี่มันช่างไม่ระวังตัวเอาซะเลย แล้วทำไมข้าจะไม่พยายามอย่างหนักเพื่อเจ้าละ ถ้าหากข้าไม่ชนะในสงครามการล่า ข้าก็จะไม่มีโอกาสได้แสงแห่งจิตวิญญาณมาเสริมพลังให้แก่เจ้านะสิ ถึงแม้ว่าจะไม่มีแสงแห่งจิตวิญญาณเสริมพลัง ข้าก็ไม่เสียอะไร ทำไมเจ้าต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย เจ้ามาที่สถาบันนภาเหนือเพื่อข้าโดยเฉพาะ ข้าก็อยากจะทำอะไรเพื่อเจ้าด้วยเหมือนกันนะ ข้าไม่ได้มาที่สถาบันนภาเหนือเพียงเพื่อมาดูเจ้าตอบแทนข้าหรอกนะ ตราบใดที่เจ้าสบายดี แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับข้า หลัวหลี ข้าขอโทษนะที่ทำให้เจ้าต้องเป็นห่วง เจ้าโง่ เจ้าไม่ต้องห่วงหรอก วางใจได้เลย ข้าจะไม่ให้ใครมาทำร้ายเจ้าได้ ข้าจะปกป้องเจ้าเหมือนกัน สามวันต่อมา นี่นะเหรอตำหนักแห่งการลงทันน่ะ สุดยอดไปเลยนะ เฮ้ย เจ้ามาแล้ว ยินดีด้วยนะมู่เฉินที่ขึ้นเป็นท็อปสามของรายชื่อผังสวรรค์ได้แล้วนะ ขอบคุณครับรุ่นพี่ หลัวหลียินดีกับเจ้าเช่นกันนะ อืม หานี่เจ้าหายดีแล้วเหรอ ภายในสามวันเนี่ยนะ การฟื้นฟูของเจ้านี่มันสุดยอดจริงๆ เอ่อ ต้องขอขอบคุณยาของหลัวหลีนะครับ ศิษย์หลีซวนถง ขอต้อนรับท่านอาจารย์โมหยู นี่คือท่านอาจารย์ของตำหนักแห่งการลงทัน ท่านอาจารย์โมหยู และเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของสถาบันด้วย แรงกดดันที่แผ่ออกมาเขาคู่ควรกับการเป็นอาจารย์ของตำหนักแห่งการลงทันจริงๆ ศิษย์คนนี้ขอคารวะท่านอาจารย์ เจ้าน่ะเหรอคือเด็กใหม่ที่ชื่อว่ามู่เฉินที่สามารถล้มกูเทียนหยานได้นะ มันเป็นเพราะว่ารุ่นพี่กูเทียนหยานออมมือให้ข้า ถ้าหากพวกเราสู้ต่อไปข้าคงจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้อย่างแน่นอน กูเทียนหยางมันเจียมตัวถึงขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ ปกติแล้วเจ้านั่นอวดดีนี่ สามารถขัดขวางความยิงพยองของเจ้าเด็กนั่นได้แสดงว่าเจ้าก็มีฝีมือเหมือนกัน ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเจ้าค่อนข้างมีฝีมือ ในเมื่อเจ้าสามารถมาถึงระดับนี้ได้โดยสถานะเป็นเพียงแค่เด็กใหม่ เจ้ายังเป็นคนแรกด้วยซ้ำที่ทำได้ แม้แต่เฉินซางเฉิงก็ไม่มาถึงขั้นนี้หรอกนะ ท่านอาจารย์โม่หยู ตอนที่ข้าเป็นเด็กใหม่ ผมหมกมุ่นไปกับการบ่มเพาะพลังอย่างหนัก แล้วแถมยังไม่ได้เข้าร่วมกับสงครามการล่าเลยสักครั้ง แล้วผมจะไปสำเร็จแบบเขาได้ยังไงกันล่ะ ไม่ต้องพูด เจ้าคือลัวหลีใช่ไหม ใช่ค่ะ ข้าเคยเห็นดาบเล่มนั้น มันเคยอยู่ในมือของพ่อเจ้ามาก่อน ฮะ นี่ท่านรู้จักกับพ่อข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ ในช่วงที่ข้าฝึกอยู่นั้นข้าได้มีโอกาสพบกับพ่อเจ้าโดยบังเอิญ ยังไงก็ตามข้ายังคงติดหนี้ชีวิตของเขาอยู่ น่าเสียดายที่ข้าไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณนั้น เราสนทนากันพอแค่นี้แหละ ตอนนี้ทุกคนมาถึงแล้วมาเริ่มด้วยการเสริมแสงแห่งจิตวิญญาณกันดีกว่า ผู้อาวุโสสามคนนี้จะช่วยมู่เฉิน เฉินซางเชิง หลี่ซวนถง เสริมพลังแสงแห่งจิตวิญญาณเป็นการส่วนตัว ส่วนเจ้าข้าจะช่วยเสริมพลังแสงแห่งจิตวิญญาณของเจ้าด้วยตัวข้าเอง ถ้าเป็นเรื่องเสริมพลังแสงแห่งจิตวิญญาณแล้ว ได้คนที่แข็งแกร่งกว่าช่วยเหลือผู้รับจะได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้นไปอีก เจ้าโชคดีมากเลยนะหลัวหลี ถ้าเช่นนั้นข้าคงต้องลำบากท่านอาจารย์มู่อยู่แล้ว นี่ถือว่าเป็นการตอบแทนอย่างเล็กน้อยเท่านั้น ถึงแม้ว่านี่จะเป็นสิ่งเดียวที่ข้าพอทำได้ พวกเจ้าสามคนตามผู้อาวุโสสามคนนี้ไป รอเดี๋ยวสิ หืม ผู้อาวุโสหัวล้าน ข้าขอคารวะเจ้าตำหนักเหนือหลงคุณ หาเจ้าตำหนักเหนือหลงคุณอย่างนั้นเหรอ หาหรือว่าคนผู้นี้จะเป็นสัตว์ประหลาดศักดิ์สิทธิ์แห่งสถาบันนภาเหนือเจ้าตำหนักเหนือหลงคุณอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสผู้นี้จริงๆแล้วคือ เจ้าตำหนักเหนือหลงคุณคารวะท่านเจ้าตำหนักเหนือหลงคุณ ไม่ต้องมากพิธีอะไรมาก ข้าได้ยินว่าเจ้าได้ดูดซับอัศนีทมิฬอย่างนั้นเหรอ ก่อนหน้านี้ข้าได้เปลี่ยนอัศนีทมิฬให้กลายเป็นลูกแก้วอัศนีและได้นำมันมาระเบิดในร่างกาย ในขณะที่ข้าประลองกับรุ่นพี่กูในระหว่างสงครามการล่า สถานการณ์มันบีบบังคับให้ข้าทำเช่นนั้น ฮะมู่เฉิน เจ้านี่บ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้าให้อัศนีทมิฬระเบิดในร่างกายของเจ้าได้ยังไงกัน หลังจากที่ระเบิดอัศนีทมิฬเจ้ายังไม่ตายแถมยังฟื้นฟูหลังจากสามวันเนี่ยนะ ใครบอกว่าเขาไม่เป็นอะไร นี่มันคืออะไรกัน นี่คือพิษอัศนี อัศนีทมิฬนี่ยากต่อการใช้งาน สัตว์อสูรจะต้องเจอมันในขณะที่จะกลายร่าง ไม่ใช่เพียงแต่พลังทำลายเท่านั้น มันยังประกอบไปด้วยพิษเช่นกัน ถ้าหากเจ้าระเบิดอัศนีทมิฬในร่างกาย พิษก็จะกระจายไปเป็นธรรมดาอยู่แล้ว พิษมันจะค่อยๆกัดกร่อนร่างกายของเจ้า สุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ อะไรจะเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ เมื่อพิษกัดกร่อนเมื่อไร เจ้าจะระเบิดกลายเป็นขี้เถ้ายังไงล่ะ และจิตวิญญาณของเจ้าจะสูญสลายไป ฮะ วิญญาณจะสูญสลายไปเหรอ ผู้อาวุโสโปรดช่วยมู่เฉินด้วย ทำไมข้าต้องช่วยเขาด้วยล่ะ ในเมื่อเขาหล่นหาที่ตายเอง เขาระเบิดอัศนีทมิฬในร่างกายเขา ที่ยังไม่ตายก็ถือว่าโชคดีมากแล้ว ถ้าหากท่านสามารถกำจัดพิษในร่างกายของมู่เฉินได้ข้าจะจ่ายให้ท่านเอง จ่ายอย่างนั้นเหรอ สิ่งของมีค่าอย่างเดียวของเจ้าก็คือดาบเล่มนั้น หากท่านสามารถรักษามู่เฉินได้ข้าจะให้ดาบเล่มนี้แก่ท่าน หลัวหลีเจ้ารู้ไหมว่าดาบเล่มนั้นมีความหมายต่อตระกูลของเจ้าว่าอย่างไร อืม ท่านเจ้าตำหนักเหนือหลงคุณ ข้าเป็นหนี้บิดาของลัวหลีได้โปรดช่วยมู่เฉินเพื่อข้าด้วยเถอะ เพื่อเจ้าอย่างนั้นเหรอ ในสถาบันนภาเหนือมีเพียงแค่คณบดีของเจ้าที่มีคุณสมบัติจะพูดเช่นนี้กับข้าเท่านั้น เออเรื่องนี้ ผู้อาวุโสมันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ที่ท่านจะมาหยอกล้อกับลูกศิษย์นะครับ นี่ข้าดูเหมือนหยอกล้ออย่างนั้นเหรอ ปกติแล้วท่านเคลื่อนไหวอย่างเป็นความลับ ท่านปรากฏตัวแบบนี้มันพิเศษมาก ข้าเดิมพันได้เลยว่าท่านกำลังต้องตามหาข้าเป็นแน่ หรือว่าจะให้ข้าพูดว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่ข้าดูดซับอัศนีทมิฬเข้าไป เจ้านี่ช่างเป็นเด็กที่ฉลาดเสียจริงเลยนะ ใช่แล้วข้ามาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้า ส่วนรางวัลตอบแทนนั้นข้าสามารถช่วยเจ้ากำจัดพิษอัศนีนี้ได้ ท่านนั้นแข็งแกร่งมากๆ แทบจะไม่มีใครที่จะสามารถต่อกรกับท่านได้ในสถาบันนภาเหนือ ความสามารถของข้านั้นยังอ่อนหัด แล้วข้าจะทำอะไรให้ท่านได้ล่ะ เจ้าไม่ต้องไปสน แค่ตามข้ามาก็พอ ข้าไม่ทำร้ายเจ้าหรอก ผู้อาวุโสข้าต้องรับการเสริมพลังแสงแห่งจิตวิญญาณในตอนนี้ข้าเกรงว่าข้าจะไม่สามารถออกไปกับท่านได้ เจ้าเด็กบ้า นี่เจ้าพยายามจะกวนบาทาข้าอยู่หรือไง ก็ได้ ข้าจะช่วยเจ้าเอง ขอบคุณครับท่านผู้อาวุโสหลงคุณ ลัวหลีรอข้าด้วยละ เร็วเข้าข้ากำลังรีบอยู่ เจ้าตำหนักเหนือหลงคุณถึงกับช่วยเสริมพลังแสงแห่งจิตวิญญาณด้วยตัวเองมู่เฉินนี่ช่างโชคดีจริงๆ มีอะไรที่ต้องน่าอิจฉาอย่างนั้นหรอ ก่อนที่จะโชคดีแบบนั้น อย่างแรกคือเจ้าต้องสามารถอดทนต่อความเจ็บปวดที่เกิดจากสายฟ้าทมิฬในทุกขณะให้ได้เสียก่อน <laughs> ฮ่าช่างมันเถอะครับ ความโชคดีแบบนั้นสงสัยมันจะไม่ใช่ของข้า ข้าไม่คิดเลยว่ามู่เฉินจะเก่งเรื่องการอดทนต่อความเจ็บปวดได้ถึงขนาดนี้ ไม่ต้องห่วงเขาหรอก ไปเสริมพลังแสงแห่งจิตวิญญาณกันต่อดีกว่า อย่าได้กังวลไปเลยในเมื่อเจ้าตำหนักเหนือหลวงคุณเป็นคนพาเขาไป เขาจะรับประกันความปลอดภัยของมู่เฉินเอง เจ้าตำหนักเหนือหลวงคุณพามู่เฉินไปที่ใดกันนะ ข้าก็ไม่รู้เช่นกัน บางทีอาจจะไปที่ถ้ำบางแห่งหรือที่ใดสักแห่ง ผู้อาวุโสพวกเราอยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรอ ชั้นสุดท้ายของพิภพอัศนี นี่คือพิภพอัศนีขั้นสุดท้ายอย่างนั้นหรอ ไม่แปลกใจเลยที่สายฟ้าน่ากลัวถึงขนาดนี้ เอ๊ะ เจ้ารู้สึกถึงคลื่นที่คุ้นเคยไหม นั่นมันคลื่นอัศนีทมิฬเหรอ ใช่แล้ว ทะเลอัศนีทมิฬตรงนั้น อัศนีทมิฬอยู่ข้างในนั้น ทั้งหมดนี่เลยอย่างนั้นเหรอ นั่นดูน่ากลัวกว่าตอนที่อีกาเก้าอเวจีอีกไม่ใช่หรือไง สายฟ้าที่อยู่ในพิภพอัศนีได้ถูกส่งออกมาจากที่นั่น เจ้าคิดว่าอย่างไง อัศนีทมิฬที่ถูกพาลงมา สามารถทำให้ข้าเป็นขี้เถ้าได้เลยนะ ท่านเจ้าตำหนักหลวงคุณ ท่านต้องการให้ข้าทำอะไรตรงนี้กันแน่ <laughs> ผู้อาวุโสท่านอยากจะทำอะไรกันแน่เนี่ย ง่ายมาก ข้าต้องการให้เจ้าเข้าไปที่นั่นและเอาบางสิ่งออกมาให้ข้า อะไรนะ นี่ข้าฟังผิดไปหรือเปล่า นี่ท่านจะให้ข้าเข้าไปในข้างในนั้น แล้วเอาบางสิ่งกลับมาอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้ว ผู้อาวุโสข้าคิดว่าท่านต้องการให้ข้าตายที่นี่มากกว่ามั้ง ด้วยความสามารถของข้า ข้าจะต้องติดอยู่ที่นั่นและหายแวบไปกับอากาศในทันทีที่ข้าเข้าไปอย่างแน่นอน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเอาของบางอย่างออกมาเลย ข้าไม่ได้บอกให้เจ้าพุ่งเข้าไปตรงๆนี้ ข้าไม่ปล่อยให้เจ้าตายหรอกนะ แล้วท่านต้องการให้ข้าเอาอะไรออกมาอย่างนั้นเหรอ ข้าคงต้องเล่าเรื่องราวให้เจ้าฟังตั้งแต่เริ่มเสียก่อน ร้อยกว่าปีที่ผ่านมา ข้าค้นพบพิภพพิเศษที่เต็มไปด้วยสายฟ้า ข้าได้ใช้วิธีบางอย่างรวบรวมสายฟ้าทั้งหมดในพื้นที่แห่งนี้ ข้าสร้างพิภพอัศนีพร้อมกับผนึกในเวลาเดียวกัน ข้าสะสมสายฟ้าทมิฬและปล่อยมันไว้ที่นี่เพื่อให้มันได้กำเนิดออกมาอย่างอิสระ ท่านสะสมสายฟ้าทมิฬจากทุกแห่งผู้อาวุโสช่างแข็งแกร่งจริงๆด้วย แต่มันยังไงต่อหรอครับ แต่โชคร้ายที่มีบางอย่างเปลี่ยนไป และข้าก็ได้สูญเสียการควบคุมของพิภพอัศนีไปทีละน้อย ฮะ เปลี่ยนไปอย่างนั้นเหรอ สายฟ้าที่อยู่ที่นี่มันน่ากลัวเกินไป ท้ายที่สุดพวกมันรวมตัวกันขึ้น และก่อให้เกิดวิญญาณขึ้นมา วิญญาณอย่างนั้นเหรอ มีวิญญาณอาศัยอยู่ที่ทะเลอัศนีด้วยอย่างนั้นเหรอ วิญญาณต้องการแค่ดูดซับพลังงานที่เหมือนกันเพื่อชีวิตรอด พวกเราเรียกมันว่าวิญญาณอัศนี ทะเลอัศนีทั้งหมดนี้นับได้ว่าเป็นร่างกายของมัน เป็นวิญญาณที่น่ากลัวอะไรแบบนี้ทุกอย่างในสวรรค์และโลกช่างเป็นเวทมนต์ซิจริงๆ ถึงแม้ว่าวิญญาณอัศนีจะไม่ค่อยมีความฉลาดสักเท่าไหร่แต่มันอ่อนไหวต่อบุคคลที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก ถ้าหากข้าเข้าไปที่ทะเลอัศนีเมื่อไรมันจะก่อตัวเพิ่มขึ้นในทันที ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นในทันทีแต่มันก็ไม่สามารถทำร้ายท่านได้ไม่ใช่หรอ มันก็จริง แต่ถ้าหากข้าใช้พลังทั้งหมดข้าก็จะสามารถทำลายทะเลอัศนีได้ อย่างไรก็ตามอะไรที่อยู่ข้างในนั้นก็จะถูกทำลายโดยข้าเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ข้าทำมาทุกสิ่งทุกอย่างก็สูญเปล่า แล้วท่านต้องการอะไรกันแน่ โอสถอัศนี โอสถอัศนีอย่างนั้นเหรอ แล้วมันคืออะไรกัน โอสถอัศนีถูกสร้างขึ้นโดยสวรรค์และโลก มันจะสร้างขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีพลังสายฟ้าไปรวมตัวกันอัดแน่นในระดับหนึ่ง มันทำให้ข้าใช้เวลาเป็นปีๆเพื่อสร้างโอสถอัศนีขึ้นมา สุดท้ายแล้วมันก็มีทั้งโอสถอัศนีและวิญญาณอัศนี ข้าก็ไม่มั่นใจว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี โอสถอัศนีมันล้ำค่าขนาดนั้นเชียว แล้วมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างอย่างนั้นหรอ ด้วยโอสถอัศนีข้าจะสามารถใช้มันเพื่อทะลวงไปสู่ระดับมหาราชันแห่งพิภพได้เลย ระดับราชันแห่งพิภพอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่ว่ามันคือระดับที่แข็งแกร่งรองจากระดับราชันแห่งสวรรค์เลยเหรอ นี่ท่านสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยท่านผู้อาวุโสหัวล้าน นี่เจ้าอย่ามาทำลายบรรยากาศสิฟ้า แต่ข้าก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าท่านพาข้ามาทำอะไรกับของพวกนี้กัน ที่ข้าขอความช่วยเหลือจากเจ้า เพราะว่าเจ้ายังคงมีชีวิตอยู่หลังจากที่เจ้าได้ระเบิดอัศนีทมิฬถึงแม้ว่าพลังอัศนีเกือบทั้งหมดในตัวเจ้าจะได้ถูกกำจัดไปแล้ว แต่มันยังคงหลงเหลืออยู่ ท่านหมายถึงเจ้าพิษอัศนีนี่นะเหรอ ใช่ ยังมีพิษสายฟ้าทมิฬยังหลงเหลืออยู่ในร่างกายของเจ้า บางทีวิญญาณอัศนีนี้อาจจะเป็นเพื่อนกับเจ้า และเจ้าสามารถเข้าสู่บริเวณของทะเลอัศนีก็เป็นได้ ข้าเข้าใจแล้ว หรือว่านี่คือผลกระทบของพิษอัศนีเหรอใช่แล้ว พิษอัศนีทมิฬอาจจะดูน่ากลัว แต่มันก็เป็นสมบัติที่หาได้ยากเช่นกัน สมบัติที่หาได้ยากอย่างนั้นเหรอ หลายคนจากระดับราชันยังไม่กล้าที่จะแตะพิษอัศนีโดยตรงง่ายๆ ถ้าหากเจ้าสามารถควบคุมมันได้ เจ้าจะมีเครื่องมือที่เป็นประโยชน์ ควบคุมพิษอัศนีเนี่ยนะ ท่านต้องล้อข้าเล่นอยู่แน่ผู้อาวุโส ข้ายังไม่สังเกตเห็นพิษเลย มันเป็นไปไม่ได้ที่ข้าจะควบคุมมันได้หรอกนะ จริงๆแล้วมันไม่ยากที่จะตรวจหาและควบคุมพิษ ข้าก็แค่ต้องสอนเจ้ารูปแบบที่สมบูรณ์ของกายาอัศนีให้เท่านั้นเอง ฮะ รูปแบบที่สมบูรณ์ของกายาอัศนีเหรอ นี่ขนาดเราเรียนรูปแบบที่ยังไม่สมบูรณ์ข้ายังแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ ถ้าเราได้เรียนรูปแบบที่สมบูรณ์แล้วล่ะก็ร่างกายของเราจะแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนกันเนี่ย เจ้าหนูข้าคิดว่าเจ้ารู้จักพลังกายาอัศนีแล้วนะ ข้าจะสอนรูปแบบที่สมบูรณ์ของกายาอัศนีให้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนสำหรับความช่วยเหลือของเจ้า เจ้าไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้ว แน่นอนไม่มีปัญหา ในเมื่อเจ้าตกลงแล้วมาเตรียมสิ่งที่จำเป็นสำหรับความพร้อมกันดีกว่า เอ่อ สิ่งที่จำเป็นสำหรับความพร้อมเหรอ ถึงแม้ว่าจะมีพิษในร่างกายของเจ้ามันก็ยังไม่เพียงพอ พิษยังไม่เพียงพอต่อการซ่อนลมหายใจของเจ้า ถ้าเจ้าเข้าสู่ทะเลอัศนี วิญญาณนั้นจะรู้ถึงตัวตนของเจ้าแน่นอน ดังนั้น ดังนั้นอะไรหรอครับ ดังนั้นเจ้าต้องติดอยู่ในสายฟ้าทมิฬอีกสักสองสามครั้งเพื่อเพิ่มปริมาณพิษในตัวเจ้ายังไงล่ะ ด้วยวิธีนี้เจ้าจะสามารถซ่อนลมหายใจของเจ้าได้ แล้วเข้าสู่ทะเลอัศนีได้โดยที่วิญญาณอัศนีไม่รู้ตัว และไปเอาโอสถอัศนีมาได้ นี่อย่าอธิบายสั้นๆแบบนี้สิ อย่ากังวลไป ข้าบอกเจ้าแล้ว ข้าไม่ปล่อยให้เจ้าตายหรอก หากเจ้ากำลังจะตายขึ้นมา ข้าก็จะช่วยเจ้าเอง ถึงแม้ว่าพิภพอัศนีจะมีการเพิ่มพลังก็ตาม ไม่ ข้าต้องขอคิดดูก่อน นี่เป็นอันตรายจนเกินไปหลังจากที่ทำสำเร็จ ข้าจะดำเนินการเสริมพลังแสงแห่งจิตวิญญาณให้แก่เจ้าเอง ข้าการันตีได้เลยว่าไม่มีใครในสถาบันสามารถทำได้ผลลัพธ์ดีไปกว่าข้าอีกแล้ว ไม่ นั่นเป็นสิ่งที่พวกเราตกลงกันแล้วนี่ มันไม่พอ เจ้าเด็กเวร เจ้าต้องการอะไรอีก ข้ารู้ว่าสายฟ้าทมิฬนั้นน่ากลัวเช่นไร ข้าแค่โชคดีที่รอดตายมาได้ ข้าไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะโชคดีอีก หากลองครั้งที่สองและครั้งที่สามดูเหมือนว่าเราจะดึงดูดใจเขาโดยการบังคับไม่ได้แล้ว เราต้องใช้ประโยชน์จากความรู้สึกของเขา เจ้าหนู เจ้ายังติดค้างข้าอยู่นะ ท่านหมายความว่าอย่างไรผู้อาวุโส ข้าได้ให้ความช่วยเหลือครั้งใหญ่ในตอนที่อีกาเก้าอเวจีเชื่อมโยงกับสายเลือดของเจ้าในพายุอัศนี นอกจากนี้ยังให้การปกป้องแก่นางอีก และข้ายังคงขโมยอัศนีทมิฬเพื่อนางอีกด้วยนะ ไม่อย่างนั้นอีกาเก้าอเวจีคงกลายเป็นขี้เถ้าไปแล้ว จริงเหรอขอรับ ให้ข้าแสดงหลักฐานให้ดูไหมล่ะ ถ้าหากไม่ใช่ขนนกของข้าก้าวอเวจีคงไม่มีเวลาได้ฟื้นฟู ขนนกนี่ท่านเป็นคนให้นี่เอง เจ้าหนูทำให้ข้าสักครั้งได้ไหม ถือว่าข้าติดหนี้เจ้าอยู่ครั้งหนึ่งตกลงไหม เราตกลงดีไหมนะ หลังจากที่เสร็จสิ้นแล้วมันมีผลประโยชน์หลายอย่าง และผู้อาวุโสรับปากว่าเราจะไม่ตายด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเขาก็ใจดีกับเราด้วย เฮ้ย ข้าขอขอบคุณต่อความเมตตาของท่านที่ช่วยเหลืออีกาเก้าอเวจีไว้ เจ้าตกลงจะช่วยข้าแล้วใช่ไหม ท่านเมตตาต่อข้า ข้าก็ต้องตอบแทนความเมตตาของท่าน ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของข้าเอง